สวัสดีค่ะ ห่างหายไปนานมากกับการทำคลิปทำอาหารค่ะ วันนี้กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาทำข้าวซอยไก่แบบง่ายง่ายง่ายแสนง่ายให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ใครที่ทำไม่เป็นนะคะ สามารถทำตามได้เลยค่ะ รับรอง ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงแดงลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ไม่มีพริกแกงสำหรับข้าวซอยนะคะ เราก็จะใช้พริกแกงแดงแทนค่ะ แล้วก็นี่ค่ะขมิ้นผงนะคะ เราก็โอ้ยยังไม่ได้เปิดฝา ก็ใส่ลงไปนะคะ พอประมาณค่ะ อันนี้จะเป็นประมาณพริกแกงแก้ขัดนะคะ ที่เราสามารถเอามาอะแดปแทนได้ รสชาติอาจจะไม่เหมือนข้าวซอย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าก็แก้ขัดได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่หัวกะทิลงไปคนๆให้เข้ากันค่ะ เอาจริงๆเราเองอ่ะก็ไม่เคยกินข้าวซอยหรือว่าทำข้าวซอยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เราจะมาทำ ตื่นเต้นมากๆเลยบอกเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้น่องไก่ปีกไก่ส่วนไหนของไก่ก็ได้เลยค่ะ แต่ว่าบ้านเราก็จะใช้เป็นปีกไก่นะคะ แล้วก็สันในไก่ค่ะ ที่ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าไม่เคยทำเมนูนี้แล้วหนึ่งสองก็คือเคยทำต้มข่าไก่ไปครั้งหนึ่งตั้งนานหลายปีแล้ว แล้วเฟลค่ะ แบบว่ามันออกมาแบบไม่อร่อยก็เลยไม่กล้าทำไก่ที่อยู่ในกะทิอีกเลย แต่ว่าวันนี้พร้อมแล้วค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราใส่ไก่ไปครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะผัดไก่กับพริกแกงที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ให้เข้ากันให้กลิ่นพอหอมๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราจะสังเกตจากหนังไก่เขาจะเริ่มตึงๆนะคะ แล้วก็มีน้ำออกมาตามไก่นะคะ เราก็จะเติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปค่ะ วันนี้กะทิอร่อยดีมีแค่กระป๋องเดียวนะคะ เราก็จะใช้กะทิที่เราหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตในพื้นที่ที่เราอยู่ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ค่อยๆคนเบาๆค่ะ ตะล่อมตะล่อมเขาแบบอย่าคนแรงนะ เดี๋ยวไก่มันจะคาวนะ เพราะไก่ยังไม่สุกดีค่ะ หลังจากที่ไก่เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็คนเขาประมาณนึงนะคะ ประมาณเบาๆมือแบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งค่ะ พอเขาเริ่มเดือดแบบเบาๆนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันเลย ด้วยการใส่น้ำปลาลงไปค่ะ เราจะไม่ได้ตวงนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยถนัดอะตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ผงปรุงรสไก่นะคะ ถ้าใครไม่มีแบบผงก็ใช้แบบก้อนได้เลยค่ะ ไม่ว่ากันเนาะ พอปรุงเสร็จแล้วนะคะ เราจะยังไม่คนเขาซะทีเดียวเลยนะคะ เราจะปล่อยให้เขาเดือดปุดๆแบบนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราคนนะมันจะทำให้ไก่ของเราคาวค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งใส่น้ำปลาไปเนาะ พอเขาเริ่มเดือดแบบนี้ค่ะ เราก็เบาไฟลงนะคะ แล้วก็ค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ ถ้าเราไม่ช้อนฟองออกนะคะ เดี๋ยวจะทำให้น้ำซุปของเราคาวได้ค่ะ ทำไก่ต้องระวังมากๆเลย เอาจริงๆก็เคยมีปมเรื่องการทำต้มไก่นี่แหละ มันแบบไม่อร่อยแบบรสชาติแย่ๆๆมากจนแบบไม่กล้าทำต้มไก่อีกเลย แต่ว่าวันนี้ก็ก้าวผ่านจุดนั้นมาแล้ว ช้อนฟองออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ ก่อนที่เราจะใส่นะ เราจะบีบๆเขาให้น้ำหอมระเหยของเขามันออกมานะ ก็จะได้หอมๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็คนเบาๆค่ะ เราก็จะเปิดเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งเขาไว้แบบนั้นเลย แล้วก็เหมือนจะเรียกว่าอะไรตุ๋นเขาไว้เนาะ ให้เขาแบบไก่มันยุ่ยๆน่ากินน่ากินอะโอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาต้มเส้นค่ะ เราไม่มีเส้นข้าวซอยนะคะ เราก็จะหาเส้นที่เราหาได้ค่ะ ก็จะเป็นเส้นแบบนี้ เราไม่รู้เหมือนกันว่าเส้นแบบนี้มันเรียกว่าอะไร แต่ก็แทนกันได้ค่ะ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าหาเส้นแบบนี้ไม่ได้จริงๆค่ะ ก็สามารถใช้เส้นพาสต้าที่เป็นเส้นแบนนะคะ ใช้แทนได้เหมือนกันค่ะ เส้นอันนี้ก็เป็นของเอเชียนะคะ แต่ว่าเราซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามแถวบ้านค่ะ ก็ลองลองดูกันนะคะ เราก็จะมาทอดเส้นกันค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันไปพอประมาณนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำมันให้เดือดมากๆเลยนะคะ แบบร้อนเลย เพราะว่าวันนั้นอะเราทอดไปสามรอบค่ะ คือมันมันใช้ไม่ได้อะเพราะว่าน้ำมันไม่ร้อนเต็มที่ ระหว่างที่เรารอน้ำมันเดือดนะคะ เราก็จะมาเปิดฝาหม้อดูไก่ของเราค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ เราก็จะมาชิมอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ชิมเลยเนาะก่อนหน้านั้นค่ะ ก็คนเขาให้เข้ากันนะ จะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เราเป็นคนที่ไม่เคยกินข้าวซอยเลยนะคะ แต่ว่าคิดยังไงก็ไม่รู้อยู่อยู่อยู่ก็อยากกินค่ะ ไปศึกษาหาความรู้หาวิธีทำนะคะ จนมาได้เป็นสูตรนี้ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราทำแบบว่าแบบไทยจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แฟนเราก็อาจจะกินด้วยไม่ได้ค่ะ เราก็เลยเอามา adapt พอให้แฟนได้กินได้ด้วยเนาะ หลังจากที่เราชิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ เพราะเราจะไม่ใส่น้ำปลาแล้วเนาะ ที่เราไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าเราอยากได้ความหอมของซีอิ๊วออกมาด้วยก็เลยเปลี่ยนจากใส่น้ำปลาเป็นใส่ซีอิ๊วขาวแทนค่ะ คนเขาให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปล่อยเขาไว้ค่ะ เราก็จะกลับไปทอดเส้นนะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ จะเป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะ ก็คือใส่แล้วก็ปิดฝาเลย อันนี้คือทอดรอบที่สามนะคะ เพราะว่ารอบหนึ่งรอบสองค่ะ คือลองทอดไปแล้วคือไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าน้ำมันไม่ร้อนพอ แล้วอีกอย่างที่รีบเอาฝาหม้อปิดก็เพราะว่ากลัวน้ำมันกระเด็นค่ะ <laughs> เป็นคนชอบทำอาหารนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบทำอะไรที่ทอดๆค่ะ ก็เพราะว่ากลัวน้ำมัน <laughs> นี่ ก็คือมันไม่ต้องทอดนานไง คือแบบเอาลงแค่แบบไม่กี่วิอะ แล้วก็พลิกไปพลิกมา พลิกด้านหน้ากับด้านหลัง แล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าเส้นมันกรอบอยู่แล้วไง ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการจัดจานค่ะ ในส่วนของเส้นนะคะ เราก็จะเอาเขาไปล้างผ่านน้ำเย็นค่ะ เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะให้เขาไม่ได้ติดกันมากนะคะ เส้นก็จะออกมาได้ประมาณนี้เลยค่ะ อ่ะ เราก็จะมาเปิดหม้อดูน้ำข้าวซอยของเรานะคะว่าเป็นยังไง ก็รสชาติหน้าตาก็จะเหมือนกับแกงพะแนงไหม ถูกหรือเปล่า แต่ถ้าแฟนเรากินได้ก็โอเคค่ะ <laughs> จัดจานกันค่ะ เราอยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ หรือว่าใครที่ทำอาหารไม่เป็นนะคะ เราก็ทำอาหารไม่เป็นมาตั้งแต่แรกก็เรียนรู้จากการทำผิดพลาดทำไม่อร่อยมา จนวันนี้เราก็ไม่ได้การันตีว่าเราทำอร่อยนะคะ มันก็มีเมนูที่เราต้องไปเรียนรู้หัดทำนะคะ แล้วยิ่งเรามีแฟนที่เป็นฝรั่งนะคะ เขาทานเผ็ดไม่ได้ เราก็จะหาวิธีทำเพื่อให้เขาได้กินกับเราได้นะคะ เพราะบางคนเขาก็กินเผ็ดไม่ได้เนาะ อย่างแฟนเราเขาก็กินเผ็ดไม่ได้ ถ้าเราทำเผ็ดเขาก็จะกินไม่ได้ เวลาเขากินก็จะสงสารเขาไง เพราะว่าเขาก็จะบอกว่าอร่อย แต่ก็คือแบบเขาเผ็ดแล้วก็กลัวเขาปวดท้องค่ะ ก็เลยแบบหาวิธีทำหาวิธี adapt เพื่อที่จะได้กินข้าวด้วยกันทำอาหารอร่อยๆให้กันและกันได้กินค่ะ เราก็จัดจานของแฟนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนของเราก็จะมีน่องไก่กับปีกไก่เยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบแทะค่ะ <laughs> ลืมบอกไปค่ะว่าเรามีผักกวางตุ้งที่อยู่ในช่องฟรีซนะคะ เราเก็บไว้ตั้งแต่ตอนหน้าร้อนเนาะ เราก็เอามาลวกเข้าผ่านน้ำแล้วก็เอาเข้าฟรีซเพื่อที่จะเอาไว้กินหน้าหนาวค่ะ และก็จริงๆด้วยได้กินจริงๆจ้า ภูมิใจกับวุ้นเส้นทอดกรอบของเรามากๆเลย <laughs> วางมะนาวนะคะ ข้าวซอยของเรามันก็อาจจะขาดไปหลายอย่างนะคะ เช่นหอมแดงแล้วก็ผักกาดดองค่ะ แต่ก็โอเคไม่เป็นไร ในส่วนของถ้วยเรานะคะ เราก็จะราดน้ำมันพริกลงไปสักหน่อยนึงค่ะ เพื่อความอร่อยเนาะ แล้วเราก็แค่บีบมะนาวลงไป ก็ทานได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวซอยไก่ครั้งแรกของเรานะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยววันหน้าจะมาทำอะไรให้ดูอีก รอดูนะคะ ส่วนวันนี้ขออนุญาตไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย